สวัสดีครับ สวัสดี FC จอห์นนี่มือปราบทั่วประเทศไทยและ YouTube แจโลกครับ วันนี้กับอีกหนึ่งวัน วันนี้มา สวัสดีทักทายพี่น้องนะครับณทุ่งนามือปราบครับ วันนี้ลมเย็นๆอากาศดีๆนะครับ พี่น้องครับมาอุบลนะครับอย่าลืมแวะมาเที่ยวนะฮะสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องนะครับจอห์นนี่มือปราบวิดี้กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับใครกดแล้วขอให้มีความสุขเจริญรุ่งเรืองนะครับเด้อกรุณาคอมเมนต์ให้สุภาพครับสร้างขึ้นมาเพื่อรอยยิ้มนะครับเมื่อนี้นั่งกินบักม่วงหน่อยครับสาธิตทักทายกล้องน้ำเนี่ยมึง สาธิตตายต่ำนี่เชนจังสายจวดครับ ส่วนนี้อาจารย์ปูไปได้ม่วงไม่ใช่ปู
สวัสดีครับสวัสดีครับม่วงตลาดครับ
ม่วงตลาด
ตลาดมาก
สาธิตมึงกินม่วงให้พี่น้องเขาเบิ่งเนี่ย
ใส่ปลาแดกน้ำใส่ปลาแดกน้ำ คุยเอาปลาแดกเป็นตอนเลย เดี๋ยวคุย
คุยปลาแดกนี่ปลาแดกนี่ดูปลาแดกครับ ปลาแดกเดี๋ยวตอนนี้ช่วยดีๆก่อนเอาใส่เบิดโต
ครับ ตัวเลย โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยว
กลาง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 
ยอด เฮ้ยหนวดยังมีแม่นหนวดหรือหมอยนี่เดี๋ยวมึงดู ซูมหัวมาไกลๆมึงได้เลยครับนี่เบิ่งที่ละ
ไม่ได้มาเกิดข้าง
หนวด เสียบ่มึง เสียบ่ สีคำที่ละ มีโอกาสมากเลยครับพี่น้อง ม่วงหน่อยม่วงปลา วันนี้ครับ ผมจะพาทุกท่านมาดูครับ วันนี้ผมจะพา สาธิตตายต่ำไปหาหมอดู ไปดูดวง ดวงมันไม่ค่อยดีช่วงนี้ครับ ปล่อยเพลงก้องจ่องไปก็ไม่สร้างรายได้ขึ้นเหลืองนะครับ วันนี้เราจะพาเขาไปดูดวงซะหน่อยนะครับ นอนหัวใจตื่นนะครับมึงขึ้นแดกเราอยู่มึง ฮะ แดกอยู่ใช่ไหมฮะ เมาเดี๋ยวชัวร์เขา บักแท่นไม่ได้บักแท่น
ยันเป็นหี
ฮะ เป็นหีฮะ
ตัวอีนี้
ไปใช้ก่อนมันไปใช้ก่อน
เป็นหีครับ เป็นหีอยู่กับเพื่อน
เออ
รถมารับผมได้
รถมารับปากแท่นเนี่ยมึงเห็นหีดีก็ทีมเวิร์กแล้วมึงนะ ไปสาธิตเท่า ไปอาจารย์ปูอาจารย์แท่น เจน เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูครับกับสุดยอดหมอดูของหมู่บ้านผมนะฮะ หมอดูท่านนี้ภาษาบ้านผมเรียกว่าเบิงคิวคิวครับเดี๋ยวจะพาสาธิตไปดูดวงว่าให้เพิ่นทำนายโชคชะตาเบิ่งครับว่าจะเป็นอย่างไรตามมา รถสาธิตมึง ห่วงมันครับเห็นวันฝันบ่ดีก็เลยจะพาไปดูดวง ไปแล้วผมจะพาทุกท่านไปดู ว่าคำทำนายโชคชะตาสาธิตตายต่ำจะเป็นอย่างไรตามมาตามมา เป็นไงก่อนเมื่อคืนมึงฝันมาไงก่อนเมื่อคืน
โอ้ยปืนมันดีเลยอ่ะ
ฝันมาไง
ผมมันมา อีกา บินมาท้าดู
บินสามตัววะดิ
อ่า
โอ้มึงโชคดีตัวนั้นสามตัว เออโชคดีเลย
ตัวดีเป็นมา
แม่นโชคลาภมึงสิเขามาหามึง
มันนี่ ตีหนึ่ง
เออ
ตีหนึ่งมันมาหาเออ
ห้าตัววะโอ้ แหงมึงแหงสิโชค สิมีคนเขามา หอมอ้อมรอบคนนับหน้าถือตาหลายเด้เริ่มสิดีเด้ขันมาอีกตีหนึ่งก็ตีมาอีกห้าตัววะ เออ
มันตีสองอ่ะ มันตีสองมาอีก มันเจ้าโอ้ยไอ้
แม่มาเป็นเศร้าโตเลยว่าตีสอง เงินสิไหลเขาไหลเขาได้เลยนะ
อีนี่ว่า
อีหลี แม่นอีหลีล่ะคำทำนายมันดวงมันแปลกันฝันจังสี่มันคิวจะได้มึง เศร้าโตเลยวะช่วงตีสามบอกมาอีกเศร้าโตเลยวะ
บ่ ดี ตีสามมาอีกแล้ว
โอ้ มึงโชคดีได้มึงสิโชคได้นะ
มันนี่ไอ้ผม
เออ เป็นจังไดอีก เป็นจังได
ผมฝันดี ผม ดูไม่เยอะ
เออ
ผม มานอนหน่อย
เออมานอนต่ออีก
เออ
เป็นจังได
มันนี่ มันมาอีกเป็นร้อยโอ้นะไอ้
แนวมึงสิตายโหงอยู่เลย โค้งว่ะฝันมันขึ้น ว่าเป็นรอยบ่แนวมึงสิตายโหงอยู่บ่สนาม ผมค่อยว่ากูว่าเฮือนแม่หมอฮอดแล้วเออ มึงช่วย เออ มาฮอดบ้านหมอดูแล้วไป พามา อ่ะครับมาถึงบ้านแม่หมอแล้วครับนี่ครับกับหมอดูที่บอกได้เลยครับว่าคนนี้ครับดูดวงทำนายโชคชะตาได้สุดยอดมากวันนี้มาแล้วครับพาสาธิตตายตามหนองไส้หักผม พามาดูดวงหลังจากที่ดวงเขาดูช่วงนี้เป็นหมองๆไม่รู้ว่าติดอะไรนะฮะมีอะไรข้องคาหรือเปล่านะฮะมาเดี๋ยวพาดูสาธิตมามึง มา ช่วงนี้มองๆนะครับเป็นห่วงน้องมันก็เลยพามาดูดวงสวัสดีครับแม่หมอสวัสดีครับ โอ้มันมีผ้าหนองไส้ผ้าเนี่ยนะครับขออนุญาตพามาดูดวงดูอย่างก่อนมาอาจารย์ปูอาจารย์เที่ยงผมว่าเป็น
มาจังไรไปจังไรมาจังไรอย่างนี้มาดูแนวไร
ดีแล้ว เออ
อ่ะเข้าคิวแท้แล้วหมอดู
เดี๋ยวเขาก็คิวแท้
มาจากไหน
มานั่งนี่ มานั่งทางนี่
ไปนั่งขางไม่หมอคน นั่งขางไม่หมออะไร
พามันมา
นั่นแหละมึงคือนาเซานามองแถวนั้นมึงคือนอนนี้บ่
แมววัด
ขางก็ลองไม่หมอ
กินกินกิน กินวันนี้
นางบ้างมั้งไปจังไรมาจังไร
คนฝันบนอยู่แม่หมอ ก็เลยว่า
วันมาจังไร
วันว่าไหนมึงบอกคนดิ ยกให้แม่เพิ่น แม่หมอรู้นะ
มา
ปกติแนวไข้ออกมีอย่างเนี่ยแม่
ว่าก็มีเหล่าสีผุนแล้วกับ ทอดปลาลูกกู้ผุนแล้ว
ว่าดังอาหารเลยวะโอ้มาตาพี่บอกเจ้าเรื่องอะไรหมดเลย
นี่มาบ่ล่ะ ว้ายเอาแนวนี้แล้วเดี๋ยวจับมา
ยังประสิทธิ์บอกมั้ง
เอา
เดี๋ยวกุ้งแช่น้ำปลา
แช่น้ำปลาพอ
สั่งจังต้มยำรวมมิตรไปรถ
บ้องก็น่าได้มือนั้นเป็นจังไร โอ้ได้มือบักนี่ สั่งยังใบแต่งี้ได้ รูปก็เอาได้ข้ามก็เอา มึงยืมเงินกูของไหนมึงสิให้แทนกูจะเถื่อ
เฮ้ยผมใส่มันไม่ได้เว้ย
บ่แม่นดอกถ้าได้ให้ มึงไปเอาถ้วยให้โลกมันน่ะบอก
มอจำจะแตกเรา
ปันแปะก็ได้เอาวะ
มันสวย
กูได้เบิดได้ ปันแปะก็ได้
เดี๋ยวมันได้บ่
ตกลงมึงสิว่าดูดวงหรือชวนกันเลยในโลกนี่
ได้เบิดได้ครั้งนี้
เอาดูดวงไหมแม่เอามึงเกินเบิ่งไล่เสียนเป็นไง เบิ่งมังหันเฮ็ดเพลงไงมันล่ะเป็นยังไอ้ยอดวิวไหล12ล้านล่ะเงินก็บ่ได้ยอดมันยัง
มึงนี่มันบ่เฮ็ดหยังมึงนี่รูปแต่แนวเดียวกูว่านี่ มันบ่ขึ้นบ่เกินแนวเดียวมึงจักบ่
มันไปบายยังนั่น
มึงบายแต่นี้
โอ้ยเนี่ยมีแหงเนาะ
มันบ่ขึ้น ก็เฮ็ดให้เจ้าของขึ้นเลยติ
ครับวันนี้ครับกะสีว่าสัมผัสแม่หมอนะครับเพิ่นว่าเพิ่นจังไหนนะครับแม่หมอครับเบิ่ง เรียนวิชาดูดวงนี่เบิ่งดูดวงมาเบิ่งจักปีแล้วครับเนี่ย
ห่วยจักแล้วบ่เคยได้รู้เรื่องจักเทื่อได้ล่ะ
เอ้าจังไหนนี่
โอ้ยเคยเต้นตะนาหันโอ้ยเคยเต้นตะนาหัน วันนี้เจ้างัวมากเนาะ
โอ้ยไม่เอาไหนล่ะจานนี่ยังของกูเลยเหรอว่า
ไม่ได้หน่อยมันเด็ก
โอ้ยบอกป่าเว้ยบ่าเมื่อร้านเย็นมาพิษมอง
ไอ้ละบ้าว่า โอ้ย
มาพิษมองครับพี่น้องมาพิษมอง อาจารย์ถูกแนะนำมาโมแมนเราไม่ได้ดูดวง
จะไปไหนมาใส่เลย จักจังหวะสิเขาซาเขาลืมมาเขาได้พามา แม่นจักเดินมา
ไอ้บลงไปดูแม่หรอก ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย
ตายสั่งแม่มันเลย
เออ
ไปทางไหนต่อเรา
ไปหากินจีปลา
กินจีปลา หาถึงแต่แนวปลาพวกข้าดินะครับไปพี่น้องไปบรรยากาศต่อ ลุยต่อ ตอนนี้มึงขึ้นรถไป ขึ้นรถเป็นอยู่บ่ล่ะมึง โอ้ย ทายางแล้ว ปากมึงเลย ชุดนี้ เฮ้ย กูคุ้นๆ เนี่ย ชุดนี้ เหมือนกับศิลปินดังนี่หว่านี่ ใช่กองจองหรือเปล่า เฮ้ย ใช่ศิลปินเจ้าของบทเพลงกองจองหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออ เขาร้องยังไงครับ เขาร้องยังไงกองจอง
ร้องไม่ได้ครับ
ฮะ
ร้องไม่ได้
เอาสักท่อนเนี่ย เอาสักท่อน
ท่อนไหนดีครับ
เอาสักท่อน เต้นด้วย
บ่มีสิทธิ์ช่วง
เดี๋ยว
บ่มีสิทธิ์ช่วง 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 บ่มีสิทธิ์ช่วง
เพราะหยัง
เพราะอยู่นี่ผ้าที่แตกเรา
เอามันขึ้นรถก่อน ตาย แม่งเอ้ย แม่ง ตัวกู มึงนี่ หาแต่แนว
นี่ ไอ้
เฮ้ย
กูเล่ามันเป็นนาทีแล้ว
เราซื้อหยังวะ
ชื่อนุ่น
บ่
เออ
มึงเคยเห็นหรอบ่
เคยเห็นแล้ว มาเอาไป
บ่ เด็กน้อย เด็กน้อยมอใดล่ะ
บ่
บ่
โอ้ เป็นนาทีแล้ว
เออ อะไร เป็นสีได้บ่
เย้
สวยอยู่เนาะ เสร็จสิ้นภารกิจครับ บ่ได้เรื่องหยัง <laughs> เดี๋ยวเอาสาธิตลงก่อน เมงลงหยาบปากนี่ เออ ลงมามึง ไป ไปหากินจีปลานะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม <laughs> สาระบ่มี บางนี้ มีแต่ความบ้าความฮาอย่างเดียว อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามทางช่อง YouTube จอห์นนี่มือปราบครับ ใครกดแล้วขอให้ร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรง กรุณาคอมเมนต์ให้สุภาพด้วยครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ พี่น้อง ไป นำภาษาอังกฤษมา โอเคครับ ฝากติดตามคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ จวด พี่น้องจวด มื้อใดสวด มื้อใดตายจังเศร้าเรา จวด